สวัสดีค่ะหญิงค่ะวันนี้นะคะหญิงอยู่ในงานมอเตอร์โชว์ 2025 ค่ะ จัดที่เมืองทองธานีนะคะบูธฟอร์ดของเรานะคะคันนี้เลยเป็นไฮไลท์เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็น Everest Sport Special Edition นะคะ ตัวใหม่ล่าสุด จำหน่ายของเขา 1,019,000 บาทนะคะรถของ ต้องบอกว่า ที่เขา นะแรปใสแบบด้านเลยนะคะไปเดี๋ยวไปดูรอบคันกันเลยค่ะ ก็จะมาจากรุ่นตัวสปอร์ตนะคะ ก็จะมีไฟหน้าของเขาจะเป็น LED แบบ reflector นะ ตัวนี้ไฟวิ่งกลางวันก็จะเป็น LED นะคะ ก็ด้านล่างเนี่ยก็ไฟตัดหมอกก็จะเป็น LED นะ กรอบไฟตัดหมอกจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ คันนี้เขาก็จะติดตัวอะคริลิกติดฝากระโปรงมาด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะเป็นสีดำแล้วก็เขามีเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าของ Ford แท้เลยนะคะ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อยากให้ดูสีใกล้ๆ ว่าคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินที่เขาแรปสติกเกอร์ แบบด้านนะคะ เพิ่มความดุดันความสวยความดิบให้กับรถมากยิ่งขึ้นนะคะ รุ่นตัวสปอร์ตเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเขายังได้ในส่วนของกล้องหน้ารถด้วยนะคะ มีกล้องหน้ารถ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 4 จุดค่ะ ชายกันชนล่างก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ หูลากจูงสองข้างมี ก็มีเตือนกัน แม็กรุ่นนี้ เปลี่ยนที่ล้อแม็กนะคะ ตัวล้อแม็ก ยังเป็นยางกู๊ดเยียร์เหมือนเดิมนะคะ สเปคยาง 255 55 R20 นะคะ แต่ส่วนที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยจะเป็นตัวล้อแม็กนะ เขาจะทำเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวความสปอร์ตให้มากยิ่งขึ้นเลย แก้มข้างก็ยัง ด้านตัดขอบด้วยดำเงาเหมือนเดิมนะคะ มีช่องระบายความร้อนค่ะ ข้างนะคะ กระจก มีไฟ รถแล้วก็ยังได้ในส่วนของ blind spot นะคะ ระบบตรวจจับจุดบอดระบบตรวจจับ จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็มี keyless ที่มือจับด้วย ด้านบนนะ แล้วก็เขาจะทำการ ทาสีดำแบบนี้เลยนะคะ มาจาก ตัว รับประกันเท่าตัวรถ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะ บันไดข้างก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ สีดำแบบนี้แล้วก็ตัวฝาถังน้ำมันเนี่ยตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ เขาจะครอบฝาถังน้ำมันของตัวของศูนย์แท้เลยนะ เขียนคำว่า Everest ตรงรุ่นแบบนี้เลย LED แบบ Signature นะคะ คันนี้ก็จะมีครอบไฟท้ายแต่งโชว์เพิ่มเติมให้นะคะ มีกล้องมองหลังมาจาก โรงงานนะคะ แล้วก็ตัวฝาท้ายของเขาก็ไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เบาะแถว3พับเรียบได้ แล้วก็เบาะแถว 2 ปรับพับเรียบได้นะ รุ่นสปอร์ตเนี่ย ตัวแถว 3 จะเป็นแบบ manual แบบนี้นะคะ ดึงขึ้นแบบนี้นะ ฝาท้ายก็จะเป็นไฟฟ้า แบบนี้เลย แล้วก็หลังเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดให้ด้วยนะคะสำหรับตัว รุ่นนี้นะ ต้องบอกว่าพอเขา wrap ใสแบบด้านเนี่ยยิ่งดูดีเข้าไปใหญ่ ในส่วนของภายในนะ ภายในของเขาจะเป็นสีดำนะคะ เบาะหนังแบบนี้เลย แล้วก็ตัวเบาะคู่หน้าก็ยังได้เบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้ ตัวนี้จะเป็น 8 ทิศทางนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ มี Adaptive Cruise Control มี Stop and Go แล้วก็มีระบบรักษารถให้อยู่ในเลนนะคะ จอหลังพวงมาลัยก็ยังเป็น 8 นิ้วนะคะ แล้วก็จอกลางก็จะเป็นขนาด 12 นิ้วนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นจอสีทัชสกรีน รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ มีเชื่อมต่อ Ford Pass ได้นะคะ มีระบบโทรออกฉุกเฉินด้วย แอร์จะเป็น Air Auto นะคะ แล้วก็ด้านล่างมีช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ ปรับโหมดการขับขี่ได้ 4 โหมดนะคะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ คันนี้จะเป็น Euro 5 แล้วนะคะ มี Auto Start Stop นะคะ ต้องบอกว่าระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ แบบจุกๆไปเลยถุงลมนิรภัย 7 จุดไปเลยนะคะ ABS ABD ESP ระบบป้องกันการลื่นไถลแล้วก็ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ รุ่นนี้ทำมาแค่ 2 สีเท่านั้นนะคะ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวมุกนะคะ ราคาจำหน่าย 1,619,000 บาทนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อหาหญิงได้เลย เดี๋ยวแพนกล้องไปดูสีขาวฝั่งนู้นค่ะ และคันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกค่ะ ที่เราทำสองสีนะคะสำหรับ Special Edition นะคะ เมื่อกี้เราดูบรอนซ์เงินมาแล้ว คันนี้สีขาวมุกเลยนะคะ ตัวสีขาวมุกเนี่ยมีเพิ่มค่าสี 12,000 บาทด้วยนะคะ ต้องบอกว่าสวยทั้ง 2 สีเลยนะคะ ทั้งบรอนซ์เงินและขาวมุกเลยนะคะ ชอบสีไหนเนี่ยสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย เบอร์โทรศัพท์ 76795969 ค่ะ ก่อนนะคะ ขับเท่ก่อนใครเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ